นะครับ ผมมาถนัดครับ ครับอู้ถึงความเป็นมาของ โซลาร์เซลล์แห่งนี้นะครับ ที่แรกนั่น ตั้งพลังงานจังหวัดเนาะ เป็นประชุมกันอยู่ที่ ตาเนาะ พอดีผมก็ได้ข่าว ว่า เป็น ใจพลังงาน ของแสงอาทิตย์ แสงไฟฟ้าได้ ตอนนั้นผมก็มา เข้ามาอบตใหม่ผมก็มันเป็นจะไดวะนี่นะ ผมก็เลยวิ่งรถไปคนเดียวผม พอวิ่งรถไปปุ๊บไปหันเสร็จปุ๊บอ๋อปฏิบัติผมพอเข้าใจแล้วปุ๊บผมก็ประสานมาครับของช่างผมว่าขึ้นมาดูนี่กรรมหนึ่ง ว่าผมความพูดเรื่องนี้ผมบอกจีมี มาพอต้องมีกรรมแล้วก็ทำให้ได้ตัวเอง เพราะเมืองตาเขาเนี่ยได้แล้ว ผมก็อู้กับ ตอนที่มหาลัยเชียงใหม่เนาะ นะครับผมเคยเนี่ยที่ประปาส้มสาย นะครับใครที่ดึงน้ำขึ้นมันมาใจโซลาร์เซลล์แทนไฟฟ้า แต่ปรากฏว่าที่นั่นมันจำกัดด้วยพื้นที่เนาะน้อย และหาวิธีใดครับถึงจะได้ นะครับเนี่ยอย่างก็ได้ที่